อ่ะแม่บอกพี่น้ำหน่อยตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนลูก อยู่ลาดพร้าว
อยู่ที่ ลาดพร้าวค่ะกรุงเทพ
เนาะเจอพี่น้ำตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ คลอดมาได้
ประมาณเจ็ดวันเราก็เจอกันแล้ว เออเราอยู่กันมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะแม่ได้นมพอให้ลูกกินเนาะ งั้นตอนเนี้ยพอลูกกินทุกวันแม่ไปทำงานแล้วลดรอบปั๊มแล้วนะคะวันนี้เรามาเคลียร์เต้าใช่ไหมคะโอเคเป็นนมแม่ที่เรียกว่าเป็นนมแม่ล้วนโดยที่ไม่ผสมนมผงนะลูกไม่เข้าเต้าใช่ไหม
ไม่ทราบ
อ่าโอเคตอนนี้สีมันเป็นสีเทาเนาะอ่าโอเคตอนนี้เราสนับสนุนนมแม่จริงๆสนับสนุนมาทุกวันเลยแต่ตอนนี้เพิ่งมีพี่บูดดี้เพิ่ง มาสัมภาษณ์เรื่องนมผงที่ไม่ที่ไม่สะอาดพอ ไม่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 โอเคกับการเลี้ยงเด็กอ่ะ แม่ไป เขาเรียกว่ากระตุกความรู้สึกแม่เหมือนแบบมันก็ปั๊มไปก็เหนื่อยไปก็งอแงไปอ่ะแต่แม่ก็ยังตั้งใจปั๊มอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆแม่ก็บ่นไปอย่างนั้นแหละมันก็ยังปั๊มอยู่ เออ เวลาพี่น้ำไม่ตามแม่ก็ไม่กดดันพี่น้ำเลยมันแทบจะหนีพี่น้ำไปอ่ะแม่ <laughs> อ่ะโอเคตอนนี้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากี่เดือนละ
สามเดือนแล้วสามเดือนสี่เดือน
เฮ้ยสามเหรอ สี่เดือนโอเคพี่พี่ภูมิใจในตัวแม่มากเพราะแม่ได้นมแม่ล้วนนะคะวันนี้พี่อยู่ลาดพร้าวนะคะแม่เป็นนมแม่ล้วนมาแล้วสี่เดือนเนาะ
ค่ะ
มีนมไม่ได้เหลือนมเยอะแต่ว่ามีนมพอกินนะคะแล้วก็ไป
ค่ะ
แล้วลูกก็ไม่ป่วย
ใช่
ค่าบอกเล่าพี่น้ำฟังเมื่อกี้นี้ค่าประกันลูกปีละเท่าไหร่
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นเนาะ
เจ็ดเดือน
แล้วแล้วเลี้ยงมาสี่เดือนเคยป่วยไหม
เคยป่วยครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นอะไร
เป็นหวัด
เหรอกี่วันหายลูก
สองสามวันก็หายแล้วค่ะ
อ่าโอเคงั้นรอบๆตัวเราที่เราเห็นน่ะลูกเพื่อนหรือลูกพี่น้องเพื่อนอ่ะเขาบ่นเรื่องลูกป่วยไหม
โอ้เขาเห็นเขาโพสต์เข้าโรงพยาบาลหลายครั้งมากเลยอะค่ะ
ค่ะโอเคคราวนี้มันมาจากเรื่องเดียวนะคะถ้าลูกป่วยอ่ะมันมาจากเรื่องไม่ได้กินนมแม่มันไม่มีนมแล้วก็กินนมผงแล้วท้องเสียอย่างเงี้ยมันก็คือบ่งบอกมันโชว์อะว่าว่าเด็กไม่ได้กินนมแม่มันมีผลในเรื่องมาหนูแค่ปั๊มนมให้พี่สามสิบนาทีไม่ต้องซื้อประกันห้าหมื่นต่อปีดีกว่าไหมนะขอบคุณมาก ว่าว่าทำงานเผื่อว่าพี่ทำงานทำได้มีการกดดันนะแม่เพราะว่าจริงๆแล้วผลของการกินนมผงมันมาจากการที่แม่ไม่ได้กินนมแม่แต่คือรสอะพี่ไม่บังคับให้หนูกินรสอะพี่ไม่สอนให้พี่เรื่องนมสอนให้หนูแค่ปั๊มนมก่อนเด็กมันจะรู้แค่นี้ไปทำงานได้ไหมคะ นะคะแล้วมาเจอกันเคลียร์เต้ากันโอเคขอบคุณมาก เจอพี่น้ำเหมือนกับเอาลูกไปหาหมอเด็กนั่นแหละ เรื่องนมเราก็เจอพี่น้ำเรื่องสุขภาพร่างกายเด็กก็ไปหาหมอเด็กแค่นี้ก็คุยกันขอบคุณแม่มาก